สวัสดีครับ
ครับ
JJ ครับ จอห์น จัสติน <laughs> วันนี้เรามาอยู่ด้วยกันเพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์หรือ purpose ที่เป็นสิ่งที่เรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่อยากจะให้หลายๆคนที่กำลังติดตามชมอยู่ในขณะนี้นั้น ได้ร่วมเข้าการประมูลโครงการโครงการหนึ่ง ซึ่งผลจากการประมูลนั้นรายได้ทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์นะครับ ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตามแต่นะครับ จะไปมีส่วนช่วยในการร่วมผ่าตัดให้กับเด็กผู้ที่ต้องการการเปลี่ยนหัวใจนะครับ ประมาณ 1,800 กว่าคนนะครับ รายละเอียดก็สามารถติดตามได้ แต่เราพ่อลูกจะประมูลอะไร โดยเฉพาะงานแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแล้วถ้างานแบบนี้งานแบบงาน Thailand Game Show ก็จะต้องมีการประมูลสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเกม
ครับ
ผมก็เลยขอจัสติน เห็นเขาใส่อยู่บ่อยๆนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าภาคภูมิใจมากนี่คืออะไรครับจัสติน
อันนี้คือหูฟัง Logitech G 633 Artemis Spectrum ชื่อยาวนะ
ชื่อยาวใช่ แล้วก็จัสตินเองเนี่ยเป็นคนที่มีความละเอียดในการที่จะเลือก เคยใส่ครั้งหนึ่งตอนที่เล่นเกมนะ แล้วก็สังเกตว่ามิติของการเล่นเกมนี้มหัศจรรย์มากจริงๆ ไม่อยากจะชอบมาก เพราะว่ากลัวว่าจะเล่นเกมมากเกินไปที่ควรจะเล่น <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ซาวหูฟังตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วก็เป็นระบบ Surround 7.1 นะครับ ที่สำคัญนะครับ เปลี่ยนสีได้ด้วย แล้วก็จะมีปุ่มอยู่ข้างๆที่เป็นปุ่มอะไรบ้าง
เป็นไมโครฮะ
นะฮะหมายถึงอะไร
เลือกสมมติว่าจะดูหนังได้
นะ
pause มี volume button หรือจะเล่นเกมได้
ครับ
ปรับโหมดได้ครับ
ครับ ปรับโหมดได้ด้วยนะครับ แล้วก็จัสตินก็ ผมกับจัสตินก็เลยอยากจะประมูลหูฟังคู่นี้นะครับผมให้กับท่านที่สนใจนะครับ เพื่อเป็นของที่ระลึกจากจอห์นกับจัสตินนะครับผมซึ่ง
อ่ะ
อันนี้ใช้
<laughs>
<laughs> เราก็เลยมีอันนี้ที่จะมอบให้ครับผมใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมอย่าลืมนะครับ ทุกบาททุกสตางค์จากการประมูลหูฟังคู่นี้จากผมกับจัสตินนะครับ จะมอบให้กับเด็กผู้ที่ต้องการการผ่าตัดหัวใจทั้งหมด 1,800 คนนะครับ อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งครับผมขอให้ได้เงินเยอะๆนะครับผม ถือว่าสมทบกันไปขอบคุณครับ
ครับ